ไม่อยากรู้จักล็อกเกอร์ที่หน้าหม้อแบบเนี้ยอยากให้คุยกันแบบปกติ อยากรู้จักตัวตนจริงๆอะไม่ใช่ล็อกเกอร์ที่เป็นเพลย์บอยฟันหญิงไปทั่ว หรือว่ามาสร้างความประทับใจด้วยความรวย
งั้นต่อไปเนี้ยผมจะเลิกทำตัวเสลอใส่พี่ แล้วผมก็จะเปิดด้านทุกด้านที่เป็นตัวจริงของผมให้พี่ได้รู้จัก แล้วพี่ก็จะเริ่มชอบผมเอง
ความมั่นใจของแกเนี่ยทำให้แกดูน่ารักเหมือนกันเนาะ
แน่เริ่มชอบผมแล้วใช่ไหม
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ งั้นขอเรื่องหนึ่งได้ปะเลิกเรียกว่าพี่ได้ปะมันดูแก่อะ
ได้เลยครับพี่โยล้อเล่น โย่เฉยๆงั้นคืนนี้ยังไงดีครับโย่
หยุดเลย รอก่อน ยังไม่พร้อม
โหอุตส่าห์มาตั้งไกลนะ
แล้วอยากไปไกลกว่านี้ปะ
คืนนี้ก่อนนิดนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
<laughs> ผมล้อเล่นนะ
เดินดีๆ
เออ กูไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย
โอ๊ยเฮ้ย
ไอ้อาร์ตขึ้นไปนอนบนเตียงดีๆอย่ามานอนเป็นหมาตรงนี้
เออกูเป็นหมา หมาดุด้วยแล้วหมาก็รักเจ้าของของมันด้วย
ไอ้ตั๊ดเรื่องอะไรของมึงเนี่ย
กูดีใจมากนะมึงที่กูได้คุยกับมึงอีกอะ
มึงบอกกูกี่รอบแล้ว
เออมึงรู้ป่ะว่ากูไม่เคยชมมึงจริงๆเลยอะว่ามึงเป็นคนดีแค่ไหนมึงแคร์ทุกคนมึงต้องแน่ใจว่าเพื่อนว่าแฟนต้องมีความสุขอะ
ชมกูอย่างเงี้ยหวังผลอะไรปะเนี่ยมึงไม่รู้หรอกว่ากูอยากเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบมึงมากแค่ไหนอ่ะกูอิจฉามึงที่มึงกล้าเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการมึงไม่เห็นต้องแคร์เลยว่าใครจะคิดอย่างมึงยังไงอ่ะบางทีกูก็คิดนะถ้ากูเป็นคนเลวบ้างอ่ะแม่งคนสนุกดีอ่ะ
งั้นมึงก็ลองเลยดิ character ใหม่ไงมึงอาจจะชอบก็ได้นะเว้ย
มึงยังชอบกูอยู่ใช่ป่ะ
ก็ชอบแต่ไม่มากเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ยังชอบอยู่
ขนาดมึงเมาอ่ะมึงยังฟอร์มจัดเลย
มึงจะถามกูทำไมเนี่ย มึงจะเล่นอะไรกับความรู้สึกกูอีก มึงมันไม่ใช่คนดี
กูก็ไม่เคยบอกนี่ว่ากูเป็นคนดี
Tell me, baby, ทนไม่ไหวแล้วอย่างนี้.